มัดรวม รู้ทำไม
รู้ทำไม นิเกะในโลกที่ถูกแรปเจอร์ยึดครองนั้น การหาอาหารบนพื้นผิวมันเป็นอะไรที่ยากลำบาก ดังนั้นเวลาที่เราเจออาหารบนพื้นผิวก็ควรแบ่งกับเพื่อนในทีมกินอย่างเท่าเทียม แต่นั่นน่ะ มันไม่ใช่วิถีของสโนไวท์ตัวเลือกนั้นมีเพียงหนึ่งเดียว คือซัดปากเพื่อนร่วมทีมแล้วเอาอาหารมากินคนเดียวยังไงล่ะ โถสโนไวท์ลูก แบ่งเพื่อนบ้างก็ได้ สโนไวท์นิเกะสาวผู้แดกทุกอย่างบนพื้นผิว เธอนั้นเป็นนิเกะอีกคนที่ดีไซน์ของเธอนั้นมีการ reference มาจากกันดั้มซึ่งถ้าดูจากลักษณะของเธอแล้ว นี่มัน RX78 GP03 เดนโดเบียมกันดั้มชัดๆ และถ้าหากนำชื่อของทั้งสองมารวมกันเดนโดเบียมสโนไวท์มันคือชื่อของดอกกล้วยไม้หวายชนิดหนึ่ง ซึ่งสื่อความหมายถึงความแข็งแกร่งสง่างามและความบริสุทธิ์ เรียกว่าเข้ากับบุคลิกของเธอสุดๆ และใน skin อัศวินสีขาวของเธอนั้นก็มาจากกันดั้มยูนิคอร์นนั่นเอง ราพันเซล สตรีศักดิ์สิทธิ์ผู้มีจิตใจหมกมุ่นขนของเธอนั้นผมโอเคผมของเธอนั้นมีความสามารถในการก่อกวนสัญญาณของพวกแรปเจอร์ทำให้ตัวเธอนั้นไม่ถูกพวกแรปเจอร์ตรวจจับได้ ดังนั้นถ้าหากเราพกเส้นผมของเธอเอาไว้ก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการปะทะกับพวกแรปเจอร์ได้อย่างสบายๆแต่ว่านั่นน่ะไม่ได้ทำให้เอ็งล่องหนนะถ้าหากเสนอหน้าไปให้มันเห็นก็โดนยิงตายอยู่ดีนั่นแหละ เรดฮูดในตอนที่เธอได้เข้าสังกัดทีมเทพธิดา นางอยากสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมทีม ก็เลยได้ยัดตัวเองลงกล่องแล้วส่งไปรษณีย์ไปหาทีมเทพธิดามันซะเลย แต่เวรกรรมพอกล่องส่งไปถึง เพื่อนร่วมทีมดันคิดว่ามันเป็นวัตถุอันตรายเลยจะกำจัดทิ้งซะงั้น เฮ้ยเกือบได้เกิดใหม่อีกรอบแล้วไหมล่ะไม่คุณน้องโม ตัวน้องนั้นชอบเอาแป้งมาเล่นจนเลอะไปทั่ว เพื่อให้ตัวเองเปื้อนจะได้ไปเล่นน้ำต่อทำเอาราพีและเหี่ยใจทุกครั้งที่เห็น แต่ว่าเรื่องนั้นมันดันไม่จบอยู่แค่แป้งเท่านั้นเนี่ยเซ พอครั้งหนึ่งน้องเคยกระโดดลงไปในบ่อระหว่างที่เขากำลังซ่อมท่อ จากนั้นก็เดินเล่นไปทั่วเมืองจนโพลี่ต้องจับไปขังคุกไว้ก่อน เดือดร้อนทีมเคาน์เตอร์ทั้งทีมอีก โถน้อง น้องโม เพราะเธอนั้นเคยเป็น Heretic มาก่อนทำให้เธอมักจะแสดงความเห็นใจและพยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับพวกแรปเจอร์อยู่เสมอ ถึงในด้าน gameplay จะยิงสะพรุนเลยก็เหอะ แต่ถ้าเราลองฟังดีๆ เวลาที่น้องต่อสู้ น้องจะพูดว่า น่าสงสาร รีบกลับไปซะ ละก่อนอยู่ตลอด แม้แต่ในอีเวนต์กันประสาทใน The Last Kingdom ยังมีหลายครั้งที่น้องแอบไปยืนเศร้าไว้อาลัยให้กับพวกแรปเจอร์อยู่คนเดียวไกลๆอีกด้วยงือน้อง
バイバイ。
นิฮิลิสเตอร์มังกรผู้ยิ่งใหญ่แห่งพื้นผิว เปลวไฟของเธอนั้นมันร้อนแรงซะจนหลอมละลายนิเกะได้อย่างง่ายดายแต่ในครั้งหนึ่งระหว่างที่ผู้การกำลังทำภารกิจเกลี้ยกล่อมนางอยู่นั้น ก็เกิดหิวอยากกินปิ้งไก่เลยขอให้นิฮิลิสเตอร์ช่วยก่อไฟให้จนตัวเองเกือบได้กลายเป็นไก่ปิ้งซะงั้นเฮ้ยมึงคิดอะไรอยู่วะเนี่ยเอ็งคิดว่ามาปิกนิกหรือไงวะ อึนฮวาหัวหน้าทีมแอบสูตผู้ปากหมาหมายถึงเข้มงวด เธอนั้นพอเห็นเวสตี้ไม่มั่นใจในตัวเองทำตัวเหยาะแยะ เธอเลยชอบไปหาเรื่องเวสตี้ ซึ่งแรกๆก็ดูเหมือนอยากให้เพื่อนมีความมั่นใจในตัวเอง แต่พอทำไปทำมาตัวเองดันกลายเป็นเด็กมีปมซะงั้น โอ้ลูก โอ้ยไม่น่าเลยนุเมง
เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
เปล่า หน่วยอีจิตร่างกายของพวกเธอนั้นเป็น body พิเศษที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปฏิบัติการทางน้ำโดยเฉพาะทำให้พวกเธอนั้นเป็นนิเกะทีมเดียวที่สามารถว่ายน้ำได้ และยังดำน้ำลึกได้นานกว่า 10 นาทีอีก นอกจากนั้นพวกเธอยังสามารถวัดค่าความเป็นกรดด่างและออกซิเจนในน้ำรวมถึงอุณหภูมิของน้ำได้อีกด้วย เรียกว่าอีกนิดหน่อยก็กลายเป็นเครื่องกรองน้ำแล้ว สมกับเป็นหน่วยพิเศษทางน้ำเพียงหนึ่งเดียวจริงๆเฮมหัวหน้าหน่วยอีจิตเธอนั้นมาจากตระกูลชนชั้นสูงในอาร์คแต่ตัวเธอนั้นกลับไส้แห้งสุดๆ ชุดที่เธอใส่ถ้าไม่ใช่เครื่องแบบที่รัฐบาลจัดให้ก็เป็นชุดที่มีคนบริจาคมาทั้งนั้น และที่เธอถังแตกได้ขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าเธอเอาเงินเดือนของตัวเองไปเป็นค่าซ่อมบำรุงเรือแอดไมล์รวมถึงช่วยค่าข้าวเพื่อนเธอที่ดันถังแตกกว่าตัวเองจนหมดตูดนั่นเอง ยุนฮาแม่สาวฟันฉลามหัวหน้าทีมไทรแองเกิลที่ขอบตาของเธอมันดำปี๋สภาพเหมือนคนไม่ได้หลับได้นอนแบบนั้น มันก็เป็นเพราะว่า เธอทำงานโต้รุ่งนั่นแหละจะมีอะไรอีก ซึ่งมันก็มีสาเหตุมาจากการที่สมาชิกของเธอนั้น คนหนึ่งก็โง่ หมายถึงไม่เก่งงานเอกสาร ส่วนอีกคนก็เด็กดอก หมายถึงเด็กกำลังโตไม่รู้ภาษาอะไร ก็เลยกลายเป็นว่านางต้องทำงานคนเดียวเลยนั่นเอง เอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันนะ เมเดนนิเกะสาวจากทีมจูดิเบียว เธอนั้นเป็นนิเกะอีกคนที่ติดเกมสุดๆ แรกๆก็แลดูเหมือนเป็นการเล่นเกมเพื่อหาเพื่อนเข้าสังคม แต่เล่นไปเล่นมาก็ดันกลายเป็นพวกชุดไม่แพงไม่มีแรงตีมอนซะงั้น ถึงขนาดที่ไปลงประมูลซื้อไอเทมในเกมจนเงินในบัญชีตัวเองติดลบ ถึงขนาดที่ต้องแอบไปอุบอิบเอาเงินในทีมไปโปะหนี้จนหมดอีกอะไรวะเนี่ยอย่าหาทำเด้อ กิโยตินเดอเมฟิตด้วยความที่มังกรมารที่สถิตในตาขวาของเธอนั้นพยายามที่จะคลายผนึกออกมาอยู่ตลอดเวลาเธอจึงต้องได้รับบทเพลงขับกล่อมท่วงทำนองแห่งเทพธิดาเพื่อที่จะสะกดมังกรมารที่คลุ้มคลั่งเอาไว้อีกครั้ง จริงๆแล้วนางก็แค่ชอบเพลงป๊อปแล้วก็เป็นแฟนคลับของน้อยแต่ว่าบัตรคอนเสิร์ตมันแพงไปก็เลยไม่มีตังค์เลยปวดหัวนะ ควินซี่นักโทษสาวจากทีมเรียวคายเน็ตเธอนั้นขึ้นชื่อเรื่องการหลบหนีการจับกุมไม่ว่าจะห้องขังเดี่ยวกำแพงหนาเตอะเธอก็สรรหาวิธีหนีออกไปได้หมดแต่ที่หนีก็ใช่ว่าเธอตั้งใจจะแหกคุกนะน้องก็แค่อยากจะออกไปหาของกินเทรดของเที่ยวเล่นพอตกเย็นก็มุดกลับมาห้องขังเหมือนเดิมอะไรจะชิวขนาดนั้นว่าแม่คุณ <laughs> ควินซี่ผิดเรื่องควินซี่นักโทษสาวจากทีมเรียวคายเด็ดใน cutscene burst skill ของเธอนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากฉากแหกคุกสู่อิสรภาพของหนังเรื่อง Shawshank Redemption นั่นเองถึงของควินซี่จะโดนจับตอนท้ายก็เถอะแต่จะว่าไปต่อให้ไม่โดนจับเดี๋ยวนางก็เดินกลับไปในห้องขังเองอยู่ดีนั่นแหละ แจ็คเคิลหมาบ้าแห่งทีมเอ็กโซติกตัวเธอนั้นมีฟันที่คมและแข็งแรงสุดๆไม่ว่าจะไม้อิฐปูนเธอกัดขาดได้หมดแต่เวลาว่างๆก็ยังชอบไปป่วนในเมืองจะถูกโพลี่จับเข้าซังเตแต่นางก็ดันแทะลูกกรงขาดและหนีออกไปได้ทุกครั้งแต่ถึงฟันของเธอจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็มีครั้งหนึ่งที่น้องนั้นไปแทะหินเล่นแล้วมันดันไปอุดง่ามแขวทำให้น้องปวดฟันจนต้องโดนหามเข้าไปหาหมอ ก็สมควรแล้วแหละดูมันแทะแต่ละอย่าง ในอีเวนต์หรือภาพโปรโมตต่างๆหลายครั้งเราจะได้เห็นตุ๊กตาชายในชุดทหารวางเอาไว้อยู่ใช่ครับนั่นคือตุ๊กตาของตัวเรานี่แหละเนื่องมาจากว่าตัวผู้การของเรานั้นค่อนข้างจะเป็นที่นิยมในหมู่นิเกะด่านหน้าจึงมีการก่อตั้งเป็นสมาคม FC ผู้การและช่วยกันลงขันทำสินค้า merchandise ต่างๆเต็มไปหมด และหนึ่งในผู้ลงขันสมทบทุนในครั้งนี้ไม่ครับไม่ใช่น้องโมแต่เป็นน้องบวมนั่นเอง หากว่าเราหายหัวไปไม่ยอม login เข้าเกมเป็นเวลานานๆมันจะมี cutscene พิเศษที่แอนดิสกับดีออนพากันนั่งเบื่อโลกกันอยู่สองคนแถมพอเจอหน้าเราก็ยังแกล้งทำเป็นจำไม่ได้และจะหาเรื่องยิงทิ้งอีกส่วนราพีนางทั้งงอนทั้งโกรธเป็นฟืนเป็นไฟกันเลยทีเดียวผู้การทั้งหลายอย่าทิ้งน้องๆไปไหนนะถ้าอยากเห็น cutscene ก็ไปสมัคร ID เด็กเล่นเอาแล้วกัน ซากุระหนึ่งในราชินีใต้พิภพหัวหน้าของเซเมไคสมาคมยากุซ่าที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกใต้ดินปกตินั้นเธอมักจะวางตัวเงียบขรึมและดูสูงสักอยู่เสมอแต่มีครั้งหนึ่งในวงสนทนากับยายเด๋อโมรันที่กำลังเบียวอนิเมะแม่สาวน่องเหล็กที่ reference มาจากโอตาคุน่องเหล็กซากุระก็ดันรู้จักอนิเมะเรื่องนี้เฉยเลยแถมยังโบยว่าลูกน้องตัวเองดูตัวเองเลยรู้จัก มีพิรุษนะเราเนี่ยแต่ถ้าดูจาก skin ของเธอที่ reference มาจากอนิเมะนารูโตะแล้ว หรือว่าจริงๆแล้วเอ็งติดอนิเมะวะซากุระ ชูก้านิเกะสาวมาเท่จากทีมคาเฟ่สวิตตี้แต่เห็นบ้านนางเท่ๆแบบนี้จริงๆแล้วนางเป็นคนหวานเจี๊ยบแถมเพลงที่ชอบฟังก็ไม่ใช่เพลงร็อกหนักๆแต่ก็เป็นเพลงคลาสสิกเบาๆพร้อมกับจิบกาแฟดำใส่น้ำตาล12ช้อนไปด้วยโอ้ยมีระดับสุดๆแต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องความเร็วแล้วล่ะก็นางไม่เคยยอมใครถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นม้าหมุนก็ตามอะไรวะเนี่ย มิวสมาชิกทีมคาเฟ่สวิตตี้เธอนั้นค่อนข้างจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันย้อนแย้งกันอยู่ทั้งการที่เธอมีงานอดิเรกที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้ระยะประชิดแต่อาวุธประจำตัวของเธอนั้นเป็น sniper ซุ่มยิงระยะไกล และตัวเธอนั้นมีบุคลิกที่ห้าวเป้งแต่พอถูกชมเข้าหน่อยก็ดันเขินอย่างกับสาวน้อยซะงั้นและที่สำคัญชื่อของเธอมันแปลว่านมแต่ตัวเธอนั้นมันดันไม่มี